ผู้ตรวจการแผ่นดินเข้าแก้ไขปัญหาโรงงานผลิตอาหารสัตว์ตั้งกลางชุมชน จากปัญหาที่ขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินแสวงหาข้อเท็จจริง กรณีศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสุรินทร์และองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงไม่ดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ประกอบการโรงงานผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์ที่ตั้งอยู่บริเวณบ้านไผ่ปลาหมู่ที่ 13 ตำบลสำโรงได้รับความเดือดร้อนจากการประกอบกิจการ ซึ่งได้ดำเนินกิจการอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านไผ่ปลามาประมาณ 6-7 ปีแล้วก่อให้เกิดกลิ่นและฝุ่นละอองจำนวนมาก
ปัญหาที่เจอแรกๆก็เกี่ยวกับฝุ่นกับอันนี้เลยค่ะแล้วก็เสียง เวลาเขาทำงานแล้วเครื่องมันดัง แล้วไฟมันกระพริบ บางทีก็ขาด2-3 วันก็ขาดทีนี่บ้านนี้เหมือนกันนี่บ้านป้าเนี่ยแล้วปัญหาสุขภาพก็โดนกันหลายคนทั้งคันทั้งอะไรฝุ่นช่วงเขาเอารถมาเทอะค่ะตอนช่วงเขาเอารถมาเทอะมันจะฝุ่นแบบตลบอบอวนเลยคลุ้งเลย
จากความเดือดร้อนผู้ร้องเรียนเคยร้องเรียนกับองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงและศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสุรินทร์แล้วและมีการลงพื้นที่ตรวจสอบและมีการเจรจากับบริษัทโดยใช้มาตรการทางรัฐศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาแต่ปัญหาดังกล่าวยังไม่ได้รับการแก้ไขเท่าที่ควรชาวบ้านจึงได้ร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับเรื่องร้องเรียนไว้พิจารณาซึ่งต่อมาให้องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงได้ใช้มาตรการทางกฎหมายโดยอาศัยอำนาจมาตรา 56 แห่งพระราชบัญญัติสาธารณสุขพุทธศักราช 2535 มีคำสั่งไม่อนุญาตให้บริษัทประกอบกิจการทั้งนี้ตามคำสั่งองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงส่งผลให้โรงงานต้องหยุดกิจการและย้ายออกนอกพื้นที่ชุมชนบ้านไผ่ปันลาแล้วปัจจุบันโรงงานได้ย้ายไปตั้งสถานประกอบกิจการณที่แห่งใหม่แล้วโดยสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการและเจ้าพนักงานผู้ซึ่งมีอำนาจอนุญาตให้ตั้งและประกอบกิจการโรงงานให้ปฏิบัติตามระเบียบโดยเคร่งครัดเพื่อไม่ให้เกิดลักษณะเช่นนี้ในสถานประกอบการแห่งใหม่
มีการร้องเรียนเรื่องเหตุเดือดร้อนรำคาญนะครับไม่ว่ากลิ่นฝุ่นเสียง หรือว่าในเรื่องถนนเวลารถที่ขนส่งเข้ามาทำอาหารสัตว์เนี่ยนะครับทำให้ประชาชนที่อยู่ในละแวกนี้ ได้รับความเดือดร้อนเหตุเดือดร้อนรำคาญก็ร้องมาที่สำนักงานแผ่นดิน สำนักงานแผ่นดินก็ได้รับไว้เมื่อประมาณปลายปี 64 นะครับหลักการทำงานคือมุ่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพราะงานของรัฐแก้ปัญหาฝ่ายเดียวไม่ได้นะต้องร่วมกันทุกฝ่ายในการช่วยแก้ปัญหาแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเงื่อนไขกฎหมายของบ้านเมืองมีว่าการที่จะประกอบกิจการเหล่านี้ต้องทำตามกฎหมายใดบ้างถ้าท่านไม่สามารถดำเนินการได้รัฐก็ไม่สามารถที่จะต่ออนุญาตให้ท่านได้ในท้ายที่สุดและโรงงานก็เลยต้องหยุดกิจการไป